แล้วฉันจะ complain แก ให้แกโดนไล่ออกเลย
ฉัน ขอโทษ
ผมไล่คุณออก และพรุ่งนี้คุณก็ไม่ต้องมาทำงานละ และจะไปหางานที่ไหนก็ไป
แต่หัวหน้า
ออกไป ไป
คุณระวัง เป็นอะไรมากไหมคะเนี่ย ดีนะคะที่ฉันช่วยไม่ทันไม่งั้น โดนรถชนแน่เลยค่ะ
ไม่เป็นไรมากเลยครับ ขอบคุณมากนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะงั้นขอตัวนะคะต้องไปรับออเดอร์ลูกค้าค่ะ
เดี๋ยวสิคุณ อะไรของเขาวะเนี่ย
ทำไมแกมาช้าแบบนี้คะ ฉันรอตั้งนานแล้วเนี่ย แล้วไม่ใช่แค่ฉันนะที่รอ ลูกค้าเขาก็รอเหมือนกันอะ
ฉันขอโทษนะคะพอดีว่ามีเรื่องนี้หน่อยอะค่ะ แล้ว ไหนออเดอร์ที่ต้องรับเหรอคะ
ยังจะมีหน้ามาถามอีกเนาะเขายกเลิกไปหมดแล้วแล้วแบบนี้ใครมันจะรับผิดชอบฮะฉันทำเสร็จหมดแล้วเนี่ยมันเสียของแกรู้ไหม
ฉัน ขอโทษนะคะ
ขอโทษแล้วมันได้อะไรฮะ แกต้องรับผิดชอบทุกอย่างที่ร้านฉันเสียหายไป แล้วฉันจะ complain แก ให้แกโดนไล่ออกเลย
ฉันขอร้องนะคะอย่า complain ฉันเลยนะคะ เดี๋ยวฉันจะชดใช้ทุกอย่างให้ค่ะแต่อย่า complain ฉันเลยนะคะให้ฉันโดนไล่ออกค่ะ คือฉันมีครอบครัวที่ต้องส่งเสียเลี้ยงดูอยู่อะค่ะ ถือว่าฉันขอนะคะ
แกไม่มีสิทธิ์พูด ฉันจะเอาเรื่องนี้ให้มันถึงที่สุด จะประณามพฤติกรรมแกให้โลกมันได้รับรู้ คอยดูนะ แกไม่รอดน้ำมือฉันแน่
คุณคะเดี๋ยวก่อนสิคะคุณ คุณคะ
คุณโดน complain และโดนแฉเป็นข่าวใหญ่โตอะ ลงโซเชียล รู้ตัวไหม แล้ว นี่ทำงานบ้าอะไรอะ นี่คุณทำให้บริษัทผมเสียหายหมดแล้วนะ
ฉัน ขอโทษนะคะ
ผมไล่คุณออก และพรุ่งนี้คุณก็ไม่ต้องมาทำงานละ และจะไปหางานที่ไหนก็ไป
หัวหน้าคะ อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ ให้โอกาสฉันอีกสักครั้งนะคะ หัวหน้า ถ้าฉันโดนไล่ออกนี่ฉันต้องลำบากแน่ๆเลยค่ะ นะคะ หัวหน้า ฉันมีครอบครัวที่ต้องดูแลด้วยนะคะ หัวหน้าคะ
เลิกพากย์สักทีได้ไหม ออกไป
แต่หัวหน้าคะ ฉันขอโอกาสอีกครั้งนะคะ ฉันขอร้องค่ะ
นี่บริษัทผมเสียหายขนาดเนี้ย คุณยังจะมาขอร้องอีกเหรอ
แต่หัวหน้า
ออกไป ไป ไปดิวะ
ฮัลโหลแม่ เจ้า สบายดีเจ้า แม่บ่ต้องเป็นห่วงเน่อ ก๋านตี้ลูกเยียะกะ สบายขนาด ม่วนตวยนะ ได้ตังค์นักตวยนะแม่ เจ้า บ่ต้องเป๋นห่วงเจ้า ได้ตังค์นักขนาดนี้ บ่ต้องกึ๊ดนักเรื่องค่ารักษาพยาบาลป้อเน่อ เจ้า ลูกเก็บตังค์ใก้ครบแล้ว เออ แม่ อัน บอกอี้ก่อนเน่อ น้องเมย์ฟ้าวไปทำงานก่อน เจ้า กึ๊ดเติงหาเน่อ
คุณ ทำไมคุณมานั่งเศร้าเหมือนคนจะร้องไห้ตรงนี้คนเดียวล่ะครับ
คือว่า เมื่อเช้าที่ฉันช่วยคุณไว้อะค่ะ ฉันไปรับออเดอร์ไม่ทัน โดนที่ทำงานไล่ออกมาเมื่อกี้เลยค่ะ ฉันจบแค่ ม.6 หางานทำก็ยาก ฉันก็เลยต้องทำงานหาเงินให้ได้มากกว่าคนอื่นค่ะ แต่ฉันก็รักษางานไว้ไม่ได้
เป็นเพราะคุณช่วยผมไว้แท้ๆ เลยอะ คุณถึงโดนไล่ออก
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันยินดีช่วย นี่ถ้าฉันไม่ได้ช่วยคุณไว้ คุณก็อาจจะโดนรถชน แบบนั้นฉันรู้สึกผิดอีกนะคะ ที่ไม่ได้ช่วยไว้อะ
งั้นเอาแบบนี้ไหมครับ พอดีว่าที่บริษัทของผมเนี่ย มีตำแหน่งว่างหลายตำแหน่งอยู่พอดีเลยอะครับ ไม่ทราบว่าคุณจะว่ายังไงไหมอะครับ ถ้าผมจะชวนคุณไปทำงานที่บริษัทของผมอะ
จริงเหรอคะ
จริงสิครับ แล้วที่คุณบอกว่าคุณต้องหาเงินให้ได้มากกว่าคนอื่นเขาเนี่ย ผมขอเสียมารยาทถามหน่อยได้ไหมครับว่า เป็นเพราะอะไรอะ
พ่อฉันป่วยค่ะ แกนอนอยู่ที่โรงพยาบาล ส่วนแม่ฉัน แกก็แก่มากแล้วค่ะ ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง ฉันยังต้องทำงานส่งน้องเรียนด้วยนะคะ ฉันก็เลยต้องพยายามมากกว่าคนอื่นนะคะ
ผมซาบซึ้งใจในความพยายามของคุณมากเลยนะครับ ส่วนเรื่องเมื่อตอนเช้า ผมก็ไม่รู้จะตอบแทนคุณยังไงเลยอะครับ
ก็บอกแล้วไงคะว่าไม่เป็นไร
งั้นให้ผมเลี้ยงข้าวเป็นการตอบแทนคุณได้ไหมครับ
ไม่ดีหรอกมั้งคะ
ทำไมล่ะครับ ถ้าผมไม่ได้คุณช่วยเอาไว้อะผมก็แย่เหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่า รบกวนคุณให้เกียรติผม ได้เลี้ยงข้าวคุณเป็นการตอบแทนนะครับ นะครับ
เออ ก็ได้ค่ะ
ไม่ต้องเสียใจไปหรอกนะครับ สิ่งที่คุณทำอ่ะมันดีที่สุดแล้ว ยังไงซะ คนดีๆแบบคุณก็ต้องได้รับผลตอบรับที่มันดีกลับมาแน่ๆครับ
ค่ะ
งั้นเราไปทานข้าวกันเลยไหมครับ
ค่ะ